ก่อนไปดูคลิปกันครับ วันนี้พวกเรามีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ พวกเราช่อง เอส ซี Film Crew จะเปลี่ยนชื่อครับเป็น CarTeen ครับ
CarTeen ที่แปลว่ารถวัยรุ่นนะครับ
เจอกันในช่องใหม่ครับ ชื่อ CarTeen ทีมงานเดิม คลิปเหมือนเดิม Quality เดิม แต่เจอกันในชื่อใหม่ครับ CarTeen ครับ สวัสดีครับ ผมซันจาก เอส ซี Film Crew ครับ วันนี้ครับ พวกเราอยู่กับ Next Generation Ford Ranger Raptor เราได้ไปลองทดสอบ Offroad ในความเร็วสูงแบบบาฮามาแล้ว ในคลิปที่เราเอารถคันนี้ไปรีวิวนะครับ วันนี้ครับเราจะเอามาลองทดสอบกันดูซิว่าเจ้า Ranger Raptor คันนี้ขับแบบ Off-road ความเร็วต่ำๆจะเป็นอย่างไร Traction Control ของ Ford เนี่ยมันฉลาดมากๆ ไม่แปลกใจเลยที่คนใช้เจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้เยอะมากๆ มาลองครับเรามาซนกันสักนิดนึง ขึ้นเนินครับ ขึ้นเนินชัน สิบเจ็ด องศา ขึ้นแบบ too high นะครับ ลองดูซิว่ารถจะ นี่ครับ ล้อฟรีครับ ปั่นส่งขึ้นไปนิดนึงครับ ระบบ traction control ระบบต่างๆ ช่วยได้ดีมากๆ คันนี้นะครับ ได้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Turbo คู่เป็น EcoBoost นะครับ ให้กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ที่สามารถปรับได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ เอ และ สี่ แอล และคันนี้ครับยังมีระบบ Diff Lock ทั้งล้อหน้าและล้อหลังมาให้ด้วย เรื่องสเปคการ offroad ครับ คันนี้เนี่ยมีมุมปะทะอยู่ที่ สามสิบสอง องศา มุมจากครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา และความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรครับ เดี๋ยวเรากลับมาขึ้นเนินเดิมครับ รอบนี้เราจะลองแบบ proper way แล้วกัน สิ่งที่มันควรจะเป็น อันนี้เป็นทราย เราก็ลองเป็นโหมด sand mode ครับ ลองดูซิ รถจะทำการปรับระบบทุกอย่างให้เราใส่ four high ใส่ diff lock มาให้ diff lock อาจจะง่ายเกินไป ผมถอด diff lock แล้วกัน ลองดูว่าระบบ traction จะทำงานเป็นอย่างไรนะครับ มา ความเจ๋งของ Ranger Raptor แล้วก็ Ranger Next Gen รุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ คือมีเจ้า Trail Cam ตัวนี้ที่จะช่วยให้เรามองเห็นด้านหน้าได้ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่นะ เราลองขึ้นเนินไปครับ เราอยู่ใน four high นะครับ เราจะลองแกล้งรถครับ ความชัน สิบห้า องศา ตอนนี้เรามองท้องฟ้าอยู่นะครับ การที่มีกล้องเนี่ยเราช่วยให้รู้ว่าเราควรจะไปทางไหน นี่เบรกกลางโค้งเลยนะ มี Hill Start Assist มาให้ ลองดูซิ ไม่มีอาการฟรีอะไรเลย โห สุดยอดจริงๆ คันนี้มัน อะไรกันเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่คนใช้เจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้เยอะมากๆ โอเค เราต้องยอมรับกันแหละว่าเจ้าเครื่อง สามพัน วี หก ก็กินน้ำมันพอสมควรแหละ แค่ซื้อได้ใช้ได้ มันก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งอ่ะ ผมยังชอบเลย สิ่งที่ต้องน่าชื่นชมมาก ๆ เลยนะครับ กับ Ford Ranger เนี่ย Next Gen ทุกรุ่นเลยนะ คือมีเจ้า Recovery Hook หรือว่าหูดึงเนี่ยมาให้ด้านหน้า สอง จุดนะครับ ส่วน Raptor คันนี้มีด้านหลังมาให้ สอง จุดนั่นเอง ก็ทำให้การขับขี่คันนี้ไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะติด เพราะว่ามันมีหูลากมาให้ด้านหน้า สอง อัน ด้านหลัง สอง อัน เราจะมาลองลงเนินกันนะครับ คันนี้มีระบบ Trail Control นะครับ Trail Control ก็คือระบบที่จะเป็น Cruise Control ความเร็วต่ำนี่ผมตั้งไว้ที่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลงเนินไปครับ ไม่ต้องแตะเบรกครับ รถจะทำการเบรกให้อัตโนมัตินะครับ นี่รถจะเบรกและเร่งให้ด้วยนะใน Trail Control ไม่ได้เป็นแค่ Hill Descent Control ธรรมดานะครับ นี่นี่รถค่อยๆเบรกนะครับ keep ความเร็วเราไม่ให้เกิน สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราตั้งไว้ มาเรามาต่อที่station ต่อไปครับ เนินสลับของเรานะครับ เราจะมาลองทดสอบดูว่าถ้ารถคันนี้ไปเจอเนินสลับล้อบิดจนลอยเนี่ย สถานการณ์แบบนี้ตัวรถจะทำอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการแกล้งตัวรถเลยนะครับ เข้าในโหมด Two High ไม่ใส่ระบบอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ขับแบบนี้เลยมาดูกันว่าระบบ traction control ของตัวรถเนี่ยจะฉลาดมากน้อยแค่ไหนในการพาเจ้ารถคันนี้ให้ออกไปจากสถานการณ์ที่รถติดหล่มล้อฟรีอยู่นั่นเองนะครับ มา Trail Cam ช่วยเราครับ เรามองได้เลยครับ ล้อลงหลุมไปแล้วหนึ่งล้อครับปึ๊บล้อฟรีนิดหน่อย โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ traction control กระพริบแล้วครับ เราก็กดคันเร่งเพิ่มขึ้นไปนิดนึง เนี่ยรถมันสามารถส่งออกมาได้เลย เวลาเราใช้ traction control ช่วยนะครับ แบบนี้เราก็กดคันเร่งค้างไว้อย่ายก เพราะถ้ายกปุ๊บ traction จะจับไม่ถูกว่าควรจะต้องยังไง นี่เราอยู่ในหลุมอีกรอบครับ เราปุ๊บ อ่ะ เดินคันเร่งครับ เนี่ยในสอง high นะเนี่ย เราเจออะไรแบบนี้กับเจ้าตัว next generation Ford Ranger Wildtrak มาแล้วล่ะ ว่า traction control ของ Ford เนี่ยมันฉลาดมาก ๆ สามารถเอารถออกมาจากหลุมที่ลึก ๆ แบบนั้นอ่ะ ได้แค่ระบบสอง High ไม่ต้องไปขับสี่ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ต้องบอกว่ามันเป็นระบบ traction control ที่ฉลาดมาก ๆ นะ ยิ่งคันนี้ได้ยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู ครับ มันก็ช่วยทำให้การตะกุยหินตะกุยทรายแบบที่เราเจออยู่แบบนี้ทำได้ดีขึ้น ล้อที่มันมี traction เนี่ย มันก็สามารถตะกุยตัวเองให้หลุดออกไปจาก situation ได้ มาเดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรารู้ว่าล้อต้องลอยแน่ๆ สิ่งที่เราควรจะทำครับ เราเข้าเกียร์ N ครับ โอเค เข้าเกียร์ N เรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่ Rock Mode ครับ Rock Crawl ก็คือโหมดปีนหินนั่นเอง มันจะขึ้นครับ สี่คูณสี่ Shifting in progress ทุกอย่างถูกเซตครับ ใส่ Four Low ให้อัตโนมัตินะครับ ใส่ Diff Lock หลังให้อัตโนมัติด้วยนั่นเอง แล้วไหนๆคันนี้ครับ มี Diff Lock หน้า ผมกดเลือก Diff Lock หน้าไปด้วยเลยละกัน คันนี้ Diff Lock หน้าทำงานได้แค่ใน Four Low นะครับ ส่วน Diff Lock หลังทำได้ทั้ง two High four High four Low โฟร์ เอ ใช้ได้หมดเลย ลองดูครับ นี่ผมจะไม่เหยียบเบรกเลยนะ ไม่ได้ใช้ Trail Control ด้วยนะ ไม่เหยียบคันเร่งครับ มาดูซิว่ารถจะสามารถเดินเบาขึ้นไปได้ไหม เรา diff เราล็อก diff ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ยิงแบบทั้งหน้าทั้งหลังไม่ให้ล้อฟรีเลยตอนนี้ นี่เปิดเหมือนใช้ Trail Control เลยเนี่ย ล้อไม่มีฟรีเพราะว่าใส่ diff อยู่ เดินขึ้นไปได้เลยนิ่มๆ โอ้โห สุดยอด นี่คือความง่ายของการขับ Ford Ranger Raptor เวลาคุณเอาไป Off-road นะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าข้อเสียของการขับ Ranger Raptor คันนี้ Off-road เนี่ย ก็คือด้วยความใหญ่ของมันอ่ะ มันจะเข้ารูเข้าร่องอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างยาก อ่ะ พอเราออกจากอุปสรรคแล้วนะครับ เราก็ปิด Diff Lock เพื่อรักษาเพลาของเรานั่นเอง อ่ะ ออกแล้วเดี๋ยวผมขอเข้าโหมดบาฮาแล้วกัน เราเคยขับไปแล้วล่ะบาฮาในตอนที่เราไปลุยในเหมืองอะแต่นี่ขอที่ไร่เราอีกที ช่วงล่างถูกเปลี่ยนนะครับ ท่อถูกเปลี่ยนเป็นบาฮา ช่วงล่างถูกเปลี่ยนเป็นบาฮา พวงมาลัยถูกเปลี่ยนเป็นบาฮานะครับ ช่วงล่าง Fox Racing Shock ครับ ที่เป็นระบบ Live Valve เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่สามารถปรับความหนืดแข็งของช่วงล่างเนี่ยได้แบบ Real Time เลย เนี่ยเราขับในทางที่มันไม่เรียบแบบนี้ทำให้รถเนี่ยมันนุ่มและนิ่งมากๆ ช่วงล่างเนี่ยไอ้ Fox Live Valve เนี่ยมันก็สามารถช่วยนะครับ เวลาเราเจอเส้นทางแบบนี้เข้าโหมดบาฮาสิ่งที่มันทำคืออะไรครับ สิ่งที่มันทำเนี่ยคือทำให้รถเนี่ยไม่เกิดการยกหรือว่ากดน่าจะไม่กด แล้วก็น่าจะไม่ยกเวลากดคันเร่งหรือกดเบรกนะครับ เนี่ยกดปุ๊บมันจะพยายาม keep ให้ตัวรถนิ่งที่สุด เนี่ยถือว่านิ่งมากๆ อย่าเบรก เนี่ยหน้าไม่มีการ dive ไม่มีการกดลงมาเลย <laughs> สนุกอะโอเค แล้วนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ กับการพา Next Generation Ford Ranger Raptor นะครับ มา Off-road แบบ Low Speed มาลองบิด มาลองขึ้นเนิน มาลองไต่เขากันบ้าง หลังจากที่เราไปลุยแบบบาฮากันมาเรียบร้อยนะครับ ใครยังไม่ได้ดู ลองไปดูคลิปรีวิวได้นะครับ เราไปลงบาฮาแบบเต็มๆ ซัดแบบเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งมากๆ รอบนี้เราเอามาแบบสบายๆ soft ๆ มาลองดูว่าถ้า low speed ใช้ diff lock อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ตามแบบฉบับของ Ford Ranger Raptor เลย มันคือเจ้าป่า มันคือ Predator ของรถกระบะแล้วล่ะ กับราคาหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท ใครมีตังค์น่าซื้อนะครับโอเคและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากพวกเรา เอส ซี Film Crew นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันครับ